สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด ร้อยเอ็ด อากาศก็ กี่โมงกันเนี่ยยังร้อนอยู่เลย จังหวัดร้อยเอ็ดก็เป็นจังหวัดหนึ่ง ในภาค E-Saan นะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดมีสัญลักษณ์คือโหวต โหวตไม่ใช่โหวตคะแนนนะครับเป็นโหวตเป็น เครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง ฮะ อ๋อนี่ค่ายทหารครับ ผมชอบเดินเล่นนี่ครับต้นยางนา โอ้เห็นอย่างยาย
<laughs> เลี้ยงแมว
อันนี้อันนี้ค่ายทหารบ่ครับ
ฮะ
ค่ายทหารบ่เขา
ค่ะ
อ๋อ
ค่ายทหาร
ค่ายอย่าง
ค่ายประเสริฐสงคราม
โอ้ครับ โอ้ไก่ส้นน้ำหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินออกไป หาอะไรทานนะครับ ร้อยเอ็ดกับ คนกระเว้า E-Saan นะครับแต่สำเนียงมัน บ่คือสุรินทร์ศรีสะเกษเนาะ สุรินทร์ศรีสะเกษสิเว้าห้วนๆ นี่แหละครับ E-Saan ดั้งเดิม นี่อำเภอเมืองนะครับนี่ยังยังมีป่าอยู่เลยนี่ อันนี้อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดประมาณ บ่ถึงห้ากิโลเลยครับเนี่ย โอ้ดอกไม้งามเลย ว่าถึงคนลาวคน E-Saan นะครับ เห็นมี หลายคนว่าแต่ก่อนบ่อยากอายว่าเจ้าของเป็นคนลาวเนาะเอ้ยว่าเจ้าของเป็นคน E-Saan แต่ซุมื้อนี้มันก็ เปลี่ยนไปหลายแล้วนะครับมีคน E-Saan ก็มีเป็นคนมีบทบาทในสังคมกันหลาย จัง พิธีกร จังคุณสัญญาคุณกิตติเนาะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ไปทำมาหากินอยู่กรุงเทพ ผมก็ไปอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ก็อยู่จนมาฮอดซุมื้อนี้ เห็นหลายๆคนอยากกลับมา อ้าว เฮ้ย <laughs> เห็นหลายๆคนอยาก กลับมาใช้ชีวิต เรียบง่าย ตอนเกษียณอายุ โอ้ยขาไม่ดียังจะ เก่งอยู่เนาะ <laughs> นี่ครับ อีสานก็มีรถแบบนี้ครับ <laughs> เขาเอิ้นว่ารถสกายแล็บ <laughs> รถสามล้อแบบนี้เขาเอิ้นว่ารถสกายแล็บครับ สกายแล็บก็คือ สกายแล็บก็คือ ห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติ การของนาซา อยู่บน อวกาศ โอ้เกี่ยวหญ้าให้งัวบ่ อืมจักโตงัว โอ้ <laughs> วัวภาษาอีสานว่างัวนะครับ งัวงัว เรียกวัวว่างัวหรือบางทีก็เรียกเบ้เบ้ เบ้แต่ถ้าเป็นภาษา ลาวจะเรียกแพะแพะนะ ว่าแบ่นะครับ เย็นก็มาเดินออกกำลังกายอ๋อลืมตั้งนาฬิกา โอ้ยจะเดินไกลบ่เนี่ยกว่าจะได้กิน ไกลเติบเด้อกว่าสิได้กินข้าวนะ โอ้ยไหนยาย เฮ็ดหยังแถวนี้มีร้านข้าวบ่เนี่ย ร้านอาหารตามสั่งหยังวะซั่น ผมมีเลยบ่
ย่างไปเรื่อยๆจ้ะย่างไปเรื่อยๆประมาณจักครึ่งโลนี่ละ
โอ้ ครับ อืมครับ
นั่นน่ะคือสับคือสะพานน่ะหลายคนได้กินนั่น
ครับครับ อันนี้เรียกว่าชุมชนลำห้วยเหนือ มันจะเดินสักกี่นาทีครับจะได้กินข้าวเนี่ย ปกติเมื่อกี้เจ้าของ ห้องพักบอกว่าให้ ขับรถออกมานะครับแต่ผมชอบเดินก็เลย เดินออกมา ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของผม ก็ มีผู้กดติดตามหรือมีมีผู้ มีคนดูผมก็ดีใจแล้ว บางทีก็เอาชีวิตประจำวันมาให้ดู ผมอยู่กรุงเทพผมเดินทางด้วยไปทำงานด้วยรถไฟฟ้านะครับ บ้านอยู่แถวดอนเมืองก็มีรถไฟฟ้าสายสีแดงมาขึ้นที่สถานีดอนเมือง เช้าแล้วก็ ขับมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ ออกมาแล้วก็มาจอด ไว้ที่สถานี ที่สถานีรถไฟ ดอนเมืองแล้วก็นั่งรถไปค่ารถโดยสารก็ยี่สิบบาท เก็บขยะนะฮะโอ้ ยี่สิบบาทยี่สิบบาทแต่ตอนนี้เป็นยี่สิบบาท ยี่สิบบาทคือสูงที่สุด ไม่ใช่ว่า ยี่สิบบาทตลอดสายนะครับมันถ้าเรานั่งใกล้ๆก็จะไม่ถึงยี่สิบบาท ตอนนี้ก็เริ่มแน่นแล้วนะฮะรถไฟฟ้าคนก็มาใช้บริการเยอะ นะครับ ความเป็นอยู่ ก็มันก็เลือกมากไม่ได้เนาะ เมื่อเมื่อวานผมยังอยู่กรุงเทพนะผมยังถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอฝนตก อยู่บนตึกอยู่เลยตอนนี้ผมมาเดินอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดละ จังหวัดร้อยเอ็ดหรือ เขาเรียกว่าสาเกตนครอีกชื่อหนึ่ง เหมือนจังหวัดกำแพงเพชรที่มีชื่อว่า อ่า ชื่ออะไรนะ <laughs> ลืมละ โอ้อยู่ติดอยู่ที่ปากนี่เอง เออนึกไม่ออกกันเดี๋ยวค่อย ค่อยใครที่รู้นะครับบอกมาด้วยกำกำแพงเพชรเดิมชื่อเมืองอะไร อืมนึกออกอยู่เฉาก๊วยอ๋อชากังลาวนะเมืองชากังลาว นึกออกตอนนึกถึงเฉาก๊วยนี่แหละครับ นี่ครับ อันนี้คือรถทำมาหากิน เป็นรถรับนักเรียนมาจากบ้านหรือเปล่าเนี่ย ชื่อ อืม นี่ครับ ก็อยู่กับหลานไป ผมชอบเดินนะครับบางทีผมก็ เห็น วันนั้นผมไปพิษณุโลก ผมก็เห็นฝรั่งเขาเดิน ผมก็เอออยู่บ้านเขามันไม่มีโอกาสได้เดินอย่างนี้เลยถึงมาเดินอยู่บ้านเรา เขาบอกบ้านเขามันหนาวหนีหนาวมา บ้านเราหนีร้อนไม่รู้จะหนีร้อนไปไหนไปบ้านเขาก็ เขาเรียกอะไรค่าใช้จ่ายมันน่าจะแพง ตอนนี้เท่าที่ผมสังเกต ดูส่วนมากก็จะเป็น ชาวรัสเซีย นะฮะ มาเที่ยวประเทศไทยเยอะมากก็อาจจะหนีสงครามมาก็ได้ อันนี้สภาพของจังหวัด ร้อยเอ็ดอยู่ห่างจากศาลากลางนั่นน่ะศาลากลางอยู่ตรงนั้นนะเห็นเสาไหมนั่นน่ะ เสาสัญญาณ คมนาคมเหมือนกันนะ อยู่แถวนั้นแหละครับนั่น ศาลากลาง ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า มันก็มีแต่ ตอกซอกนั่นครับเห็นโหวตไหมฮะ นะครับ ศาลากลางอยู่ตรงโหวตนั่นแหละครับนั่นน่ะ เนี่ยครับโหวตครับ ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ